สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง New Anuthida เช่นเคยไม่เคยเปลี่ยนและวันนี้เราอยู่กับรายการ Mini Cooking นะคะทุกคนเป็นรายการใหม่ของเรา วันนี้เรามานำเสนอทำสปาเกตตี้นะคะทุกคน ดีวู้บอย เห็นควันไหมทุกคน
สูงมันต่ำไป
หิวเลย
ต่ำไป วันนี้จะเสนอเมนูผัดสปาเกตตี้
ไม่ใช่พาสปาเกตตี้
ไม่ผัดเหรอ ทำอะไรถ้าไม่ผัดต้ม
ใช่ คือวันนี้เนี่ยเราไม่มีอะไรทำแบบเบื่อมากๆ
ส่วนแม่กินอะไรบอกดิแม่กินอะไรส่วนแม่ทำอะไรกิน
เนี่ยค่ะทุกคน
แม่ยำขนมจีนน่ากินมาก
นี่ ดูสินี่เต็มนี่เต็มถาดเลย เนี่ยค่ะทุกคน ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับ กันอยู่แล้วนะว่าคือแบบว่าบางวันเนี่ยพ่อแม่ก็เคยต้มให้กินใช่ไหมทุกคน แต่นี่น่ะมันไม่ใช่เส้นใหญ่นะ แต่ว่ามันคือ เส้นเล็กต่างหาก ต้องรอเวลานานมากกว่าน้องจะสุกอะ เห็นฟ้าไหมทุกคน คึมคึม อันนี้หนูขอบอกเลยนะว่าหนูเพิ่งเลิกเรียนออนไลน์ลงมาช่วยแม่ทำกับข้าวอยู่ทุกคน
มาช่วยหรือมากวน
มาช่วย
เอาเหรอโอ๊ยแม่นึกว่ามากวน
แต่ตอนนี้อากาศร้อนมากเพราะว่าหนูอยู่ใกล้เตาแล้วมันไอร้อนอย่างเยอะเลย
เหรอ
ใช่
กลิ่นมาจากไหนเนี่ย
คุณแม่คะ มันสุกหรือยังแม่
หลังบ้านเลยหน้าบ้านเนี่ย
แม่คะมันสุกหรือยัง
ไหน
แม่นี่น้องสุกหรือยัง
สุกยังเหรอไหนแม่ดูไหนแม่จับดูก่อนว่ามันสุกยัง
อันนี้นะคะทุกคนแม่หนู แม่ร้อนไหมนะ
ร้อนสิ
นี่คือเดี๋ยวคุณแม่หนูจะชิมนะ
โอ้อีกหน่อยอีกหน่อยยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าสุกแล้วล่ะแต่ให้มันนิ่มอีกนิดนึงลูกมันยังแข็งอยู่
โอเค รอไปก่อนนะคะทุกคน
แล้วที่สองคนแม่ไปไหนอะ
ไม่รู้ค่ะแม่
ไหน ขี้เกียจค้นจังวะ
โอเคแม่ได้ยังแม่
ฮะ
ได้ยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแต่แม่ ค้นหามีดก่อนที่สองคนแม่ก่อนนี้
โอเคทุกคนงั้นเราขอปิดคลิปสักแป๊บหนึ่งได้ไหมคะทุกคนและเดี๋ยวเราจะมาต่อ
หาไม่เจอ
โอเคงั้นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง
แมวของแม่ไปไหน
นี่ Anuthida ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ